รัฐบาลดีแต่พูด ปฏิบัติไม่ได้เรื่องดีแต่พูดทำได้สองอย่างหนึ่งข่มขู่ นะสองขี้โม้อ๋อนี่ประชาชนเขาพูดนะผมไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะ ไม่ต้องส่งหมายศาลมาให้ผมหรอกนะผมเบื่อเพราะว่าผมเป็นทนายก็ได้รับหมายศาลอยู่แล้ว นะครับนะเขาบอกรัฐบาลไทย อ่านะมีสองอย่าง หนึ่งขี้โม้ โควิดกระจอกงอกง่อย นะข่มขู่ก็ใครไม่เชื่อจะสั่งปิดเมืองใครไม่เชื่อจะสั่งปิดเมืองจะล็อกดาวน์ทั้งประเทศต้องใช้ยาแรงนี่นะทำได้สองอย่างหนึ่งขู่สองโม้ ใครไม่เชื่อ จะแก้กฎหมายมานะเนี่ยมันเนี่ยนี่ประชาชนก็พูดนะผมไม่ได้พูด นะครับไม่ต้องส่งหมายศาลไม่ผมผมไม่ได้ยืนยันว่าจริงหรือไม่จริง อาหารทะเลคนก็ไม่กล้ากิน นะอุดรธานีก็มีครับพ่อค้าขายอาหารทะเลเขาก็กลัวไปหมดอะอาหารทะเลก็ไม่มีใครกล้ากินผวากันหมดอะนะตอนนี้ก็ไปกินอาหารอีสานเป็นลาบซกเล็กส้มตำแทน นะครับ เนี่ย อืม นะเอ่อตู่จะวิตกอย่างไรก็นั่งสบายอยู่ในห้องแอร์นี่ประชาชนเขาบอกนะประชาชนจากปากเกร็ด ผมไม่ได้พูดนะนะลุงตู่นะเขาบอกอย่างนั้น นะครับอืม นะครับอะไรวะเนี่ย เออ นะครับมีอะไรเอากันง่ายๆจากแม่สอดมามุกดาหารผ่านด่านตำรวจมากี่ด่าน นะทำไมถึงไม่อ่าทำไมถึงตรวจไม่เจอนี่ประชาชนก็ว่านะ อืมเดี๋ยวสักครู่นะครับรู้สึกว่าไอไอแบตเตอรี่มันจะหมดเดี๋ยวผมเอาแบตเตอรี่ใส่ก่อน อืม อืม ก็ ดูขลุกขลักนะครับอยู่อยู่คนเดียว ทำแม่งอยู่คนเดียวเนี่ยยุ่งไปหน่อยทานเทินจะหมดแรงต่างเนี่ยนะอ้าว นะอืม บางคนบอกอ่าคนของรัฐบาลยุคนี้มีหนึ่งขี้โม้ขี้คุยสองขี้โกง <laughs> ขี้โกงก็มีเหมือนกันนะนะครับนะก็ยังจับไม่ได้ไม่มีใครยอมรับอ่ะ อาจารย์อ่านแชททางไหนครับอ่าอ่านแชททางทางนี้ครับอ่าแท็บเล็ตมีแท็บเล็ตด้วยนะครับอ่าก็ดูมันหมดอะทั้ง Facebook YouTube TikTok อ่าน อ่านหมดนะครับ อาหารทะเลไม่มีคนกิน วัคอะไรฉีดวัคซีนกันหมดแล้วรัฐบาล ทานหมดนะครับแบตเตอรี่หมดนะฮะ อ่านะครับ นะครับ TikTok ไม่น่าเชื่อนะครับอาจารย์ผ่านไปหนึ่งปีเราจะได้ดูหนังม้วนเก่านะครับนะครับ อาจารย์จะไปรัตนบุรีในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ ไปได้ไหมอ๋อเรื่องอะไรกันนะอืมนะครับ อืมมีอะไรที่น่าสนใจนะครับเราก็คุยกันไป อืมเดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนวะเนี่ยอืม นะครับก็ดูดูกันไปวันนี้อาจจะขลุกขลักต้องกราบขอโทษพี่น้องอืมนะครับชัดเจนไหมครับ ปทุมก็เริ่มมีข่าวว่าคนจะติดโควิดมีหรือเปล่าก็ลองไปดูนะครับอ่าพอบอกไปเดี๋ยวนายกก็ด่าว่าเอ้ย คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า นายกชอบถามอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจจะถามทำไมก็รู้อยู่แล้วมันคนไทย แล้วจะถามทำไมนะ เออแปลกนะคนเราเนี่ย เดี๋ยวผมก็ร้องเพลงชาติให้ฟังซะเลยเนี่ยนะผมก็เป็นคนไทยอะร้องเพลงชาติได้ นะครับอืม ว่าแล้วก็หัวเราะซะหน่อย <laughs> ฮิวนะครับนะรายการเรา เสรีกับศีระใครจะติดคุกก่อนกันอ้าววันนี้ก็ดูเสรีพิสุทธิ์ก็แถลงข่าวนะ เขาก็จะเอาเรื่องของศีระที่โดนศาลจำคุกรอลงรอการลงโทษ ไปไปยื่นประธานสภา ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญว่าศีระ จริงเท็จยังไงก็ไม่รู้ว่าถามเสรีพิสุทธิ์ดูวันนี้นะครับ ก็เสรีพิสุทธิ์เนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรต่างๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำการบ้านละเอียด ส่วนใหญ่ใครทะเลาะกับเขาส่วนใหญ่จะติดคุกติดตารางทั้งนั้น ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยกำนันเปาะนะนะเจ้าพ่อบ่อนการพนันประตูน้ำอะไรต่างๆก็ติดคุกติดตารางกันหมด เพราะฉะนั้นก็ศิระถ้าฟังอยู่ก็ต้องระวังหน่อยนะถ้าทะเลาะกับพี่เสรีเนี่ย นะ <laughs> นะครับทะเลาะกับพี่เสรีก็ระวังเพราะว่า เท่าที่ทราบมารู้จักเนี่ยผมก็รู้จักทั้งศิระทั้งเสรีเนี่ย พี่เสรีเนี่ยแกก็ถ้าเป็นคดีที่เกี่ยวกับเรื่องทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยแกจะไม่ค่อยยอมความนะเพราะฉะนั้น ศิระกับเสรีทะเลาะกันหลายคดี ทั้งคดีหมิ่นประมาทคดีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ศิระก็ต้องระวังเพราะว่าเสรีพิสุทธิ์เนี่ยแกเป็นคนละเอียดรอบคอบ อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้เป็นคนละเอียดรอบคอบเพราะฉะนั้น งานนี้เนี่ยดีไม่ดีเนี่ยศิระอาจจะต้องพ้นจากความเป็นสสและอาจจะต้องติดคุกติดตาราง เพราะถ้ารู้ว่าตัวเองขาดคุณสมบัติแล้วก็ ไปแจ้งกกตสมัครสสเนี่ยสมมตินะถ้ามีความผิดก็ติดคุกติดตาราง หนึ่งถึงสิบ ปี นะครับก็ดูกันต่อไประหว่างศิระกับเสรีเนี่ยใครจะติดคุกก่อนกันนะครับนะก็ดูกันต่อไป นะว่าศิระจะแถลงข่าวยังไงวันนี้เสรีก็แถลงเต็มที่แล้ว นะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะผมก็รู้จักทั้งสองคนนะก็ให้ก็ขอให้สู้กันเต็มที่เลยถ้ามีหลักฐานจริงก็เอากันติดคุกอะไรไปเลย นะครับใครจะแพ้ชนะอะไรไม่มีใครตอบได้เป็นศาลเท่านั้นครับ นะนะนะครับอ่านะครับเอาสารสายบางกล้องนะนะนะฮะ นะต้องขอโทษนะฮะมันก็อาจจะเลอะเทอะอะไรหน่อย วันนี้วันนี้ยุ่งไปหมดเลย เออ อย่าวิจารณ์รัฐบาลเยอะนะ เดี๋ยวเขาส่งคนมาอุ้มอ๋อนะครับไม่เป็นไรนะครับผมเชียร์รัฐบาลตลอดครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เชียร์ลุงนะครับอยากจะเชียร์ให้ลุงออกจากนายกรัฐมนตรีเพราะว่าอะไรลุงแกงานหนักเหนื่อยเชียร์ลุงตลอด อาจารย์ครับทำไมไม่ให้คนรุ่นใหม่มาบริหารประเทศก็ก็เขาไม่ออกนะเขาจะอยู่ไปเรื่อยเขาก็ถามว่าผมผิดอะไร นะครับอืมนะครับแต่ตอนนี้ก็เหนื่อยนะครับนะเนี่ยรัฐบาลตอนนี้เจอโควิดเนี่ยเหนื่อยนัก นะครับจะไปไหวแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะไปรอดไหมรัฐบาลตอนนี้มันแย่ไปหมดอะเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ด่ารัฐบาลทุกวัน ไม่มีใครเชียร์ นะครับลำบากอยู่นะครับ เนี่ยมีผมเชียร์เสรีพิสุทธิ์อ้าวนะครับกองเชียร์นะ นะว่ากันไป นะครับทางอ่า TikTok ก็มีคนดูเหมือนเดิม นะคนดูของเราก็นะคนติดตามของเราเนี่ยล้านกว่าคนนะเกือบเกือบล้านสองแสนคน นะคนดูของเราเยอะอืมนะครับ อ่านะครับ อืม อันนี้ขายครับ คดีหมิ่นประมาทดารามีติดคุกได้ไหมขอบคุณล่วงหน้า คืองี้คดีหมิ่นประมาทเท่าที่ผมทราบมายังไม่เคยเห็นมีใครติดคุกนะน้อย นะด่ากันไปด่ากันมาให้ด่าสักหมื่นครั้งก็ไม่ติดคุกครับ นะครับเพราะคดีหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับนะศาลท่านจะปรับอย่างเดียวก็ไปดูพวกนักรบอะไรอะป่วนด่านอะนะนักรบป่วนด่านเห็นไหมพวกตั้งเพจขึ้นมาแล้วก็ด่าตำรวจเห็นนะ ศาลจำคุกจำคุกจำคุกศาลชั้นต้นจำคุกภาษาอุทธรณ์ก็ไปปรับอย่างเดียว มันก็เลยทำให้พวก เปิดเพจขึ้นมาแล้วก็ด่าตำรวจเนี่ย ก็เป็นไงได้ใจ ก็ด่าตำรวจทุกวันด่าทุกวันเอาเรื่องตำรวจมามาโพสต์แล้วก็เสร็จแล้วก็ด่า นะครับก็ไม่ติดคุกคดีหมิ่นประมาทไม่ติดคุกผมบอกได้เลย ศาลรอการลงโทษครับ ศาลชั้นต้นอาจจะจำคุกภาษาอุทธรณ์ก็เป็นไง รอการลงโทษ นะครับเพราะอะไรคุกมันเต็มหมดแล้ว นะคดีหมิ่นประมาทก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็มีครับคนไปโพสต์ทวงโน่นทวงนี่อะไรผมก็บอกไม่ติดคุกหรอกครับรับสารภาพก็ไม่ติดคุกอะไร นะคดีพวกนี้ไม่ติดคุกนะครับ ถ้าศิระมากราบเท้าเสรีน่าจะรอดไหมครับอ๋อผมก็ไม่รู้ว่าแกจะชักตีนออกหรือเปล่าเวลาศิระเอาจะไปก้มลงกราบแกอาจจะชักตีนออกก็ได้คิดเอาเองนะขำๆนะ ผมเองรู้จักทั้งสองคนทั้งศิระทั้งพี่เสรีรู้จักดี <laughs> มันก็เป็นเวรเป็นกรรมของแต่ละคนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นตามกรรมถ้าคุณศิระเขาไม่ได้ทำผิดเขาก็รอดถ้าทำผิดก็ไม่รอดก็แค่นี้ นะผมไม่ได้มีปัญหากับใครแล้วแต่ก็อย่างที่บอกนะพี่เสรีเนี่ยแกเล่นงานใครแล้วก็มักจะ ลำบากอ่ะอยู่ตกในสถานการณ์ลำบากเพราะแกไม่ค่อยยอมความอ่ะ นะเออถ้าคดีหมิ่นประมาทก็ต้องกราบตีนอย่างเดียวแต่กลัวแกจะชักตีนออกสิ พอจะก้มลงกราบก็ชักตีนออกเลยเนี่ยเรากลัวอย่างนี้แหละครับนะครับ เออ ถ้าไม่มีเงินเสียค่าปรับจะติดคุกไหมเออก็ติดคุกก็ติดติดคุกแทนค่าปรับวันละห้าร้อย อืม ทำไมคนด่านายกครับ ไม่รู้ต้องไปถามคนด่าเขาสิ เขาก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนไงเศรษฐกิจแย่แก้ไขปัญหาไม่ได้แล้วไม่ยอมออกเขาก็ด่ากันแค่นั้น นะใครชอบนายกก็ชอบไปผมไม่ได้ห้ามอะไร คำชะโนดประกาศปิดให้เข้าสักการะพรุ่งนี้แล้วอ๋อจะไปขอหวยขออะไรก็ลำบากที่พึ่งสุดท้ายของของคนไทยเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลลุงตู่นะคือหวยใต้ดินกับหวยรัฐบาล เพราะฉะนั้นวันๆก็ดูว่าตัวเลขจะออกอะไรเนี่ยคือที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงก็คือเลยวันที่สิบหกที่รอหวยออก นะแต่ส่วนใหญ่ก็โดนหวยแดกอีกเนี่ยโดยเฉพาะหวยรัฐบาล นะครับ